เป็นเกมที่น่าสงสารมากนะครับ ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยร้องไห้กันทุกคนเลยทำไมล่ะดูดิก้มหัวร้องไห้กันทุกคนเลย นี่ก็ก้มหัวร้องไห้นี่ก็ก้มหัวร้องไห้นี่ก็ก้มหัวร้องไห้ ต้องเอามุมกล้องเสยขึ้นมานะถึงจะ เงยหน้า ถ้ายกขึ้นมาเนี่ยก้มหน้าทุกคนเลย น่าสงสารมากครับ เอานักสืบไว้ตีเกาะได้นะครับเพราะครูดาวไวมาก เรียบร้อยครับ เกาะแตกเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับทุกคนพบกับผม BigGamer นะตอนนี้เราอยู่ใน Anime Defender Portal Legendary นะครับผมเย้เฮ้ อยู่กับอัปตินนะอัปตินเขาเปิด Portal นี้ขึ้นมาเขาบอกว่าอยากจะได้ Portal Mythic
ใช่ถ้าพอทำสี่แล้วใช่ไหม
ครับ
แล้วเราก็ถ่ายตีเกตแล้วแม่ได้ตีเกตตัวหนึ่ง
เหรอ โอ้มันจะยากอ่ะดิ ตังค์ได้น้อยครับ กด ข้ามขึ้นไปก่อนเลย ไหวไหมเนี่ย ทำไมกดข้ามขึ้นไม่ได้อะ กดแล้ว โอเค ตังค์ไม่พอนะ วางนักดีดกีตาร์ตรงนี้ไปก่อนเตเดเตเดเตเด ไหน ขอตีนวางอยู่นี่เหรอ อ๋อตีนชุดดำ เฮ้ยจะได้ยังไงเอาตังค์จากไหนมา ไปแล้ว เพื่อนออกมาทำไมไม่รู้ ไม่แน่ใจ ตอนนี้มี850นะครับ ตังค์ไม่พอด้วยเขามีโกโจด้วยเหรอ ไม่มีอะไร ตังค์ไม่พอครับ ต้องวางตัวดีหน่อยนะ3 2 1 4,000 กว่าเลยอะ จัดไป ช่วยกันยิงฮะ ตอนนี้มี ไม่ถึง 1,500 ตังค์ไม่พอ แล้วซื้อมาช่วยก่อน ช่วยตีนัตสึ ตีนัตสึ กูดาวไวนะ300 <laughs> ไหวไหมเนี่ย โอเคพอใช้ได้นะ ไหว600ครับนัตสึ มาช่วยตีเกาะก็ได้นะเอานัตสึมาตีเกาะ อ๋อโอเคครับผม รับ damage เหรอ ช่วยทำ damage อย่างนั้นใช่ไหมที่พูดอ่ะ เป็นยุทธเทวทูตเลยนะ Heaven Guardian ดูหน้าตาก่อน โอ้โหปิดหน้ากากด้วย อือหือ 18,000วางบนเลยฮะ ยืนรออยู่นะ <laughs> ขาเดียว ยังโหด รับเงินก่อนฮะตังค์ไม่พอ นักสืบเพิ่มอีก61โอ้โหน้อยจัง ยิงดีอยู่นะ เราก็อัพ โปรเกมเมอร์ไปครับ ตัวไหน เป็นเกมที่น่าสงสารมากนะครับ ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยร้องไห้กันทุกคนเลยทำไมล่ะดูดิก้มหัวร้องไห้กันทุกคนเลย นี่ก็ก้มหัวร้องไห้นี่ก็ก้มหัวร้องไห้นี่ก็ก้มหัวร้องไห้ ต้องเอามุมกล้องเสยขึ้นมานะถึงจะ เงยหน้า ถ้ายกขึ้นมาเนี่ยก้มหน้าทุกคนเลย น่าสงสารมากครับ
ไม่ได้
วางนี้แล้วกัน เดี๋ยวมันก็วงขยายเนาะ อ่ะ ตังค์ไม่พอ โอ้นึกว่าตังค์ไม่พอ จัดไปแล้วก็อัพตังค์ครับ ตังค์ไม่พอ จัดไป 3-4 ตัวเนี่ย ได้อยู่แล้ว 2,800 หรอ อัพโปรเกมเมอร์ดีกว่าครับ เฮ้ยตินวางหน้าเลยเหรอ โหดมาก 5,000 กว่าดูโหดจัด โปเกมเมอร์เราไปไหนแล้วเนี่ย อ๋ออยู่นี่ 1,500 ครับแล้วก็วางโปเกมเมอร์อีกตัวหนึ่ง damage จะได้ทั่วถึงนะ มา จัดไป อัพถูกอยู่นะ 1,500 โอเค อัพน้องไปครับ เพิ่มไปอีกตังค์ไม่พอใช้ ด่านที่10แล้ว เฮ้ย มีเทพซ่ามาด้วย เหมือนกันเลย เซนตินอล ตังค์ไม่ค่อยพออัพเลยอะ4,500เนี่ยแพงจัด นิดนึงนิดนึง โอ้โหมา เอาหนังสือไว้ตีเกาะได้นะครับเพราะครูดาวไวมาก เรียบร้อยครับ เกาะแตกเรียบร้อยแล้ว 6,500ไม่พอนะ ส่งชินอูไป 9,000 จะได้วงแคบไปนิดนึง ถ้าวงเยอะกว่านี้นะสบายๆเลยครับวางกลาง800ได้ตังค์น้อยมาก เป็นด่านยากกันเนาะ เลยยากนิดนึง เพิ่มอีกเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวดูดิ เพิ่มอีกพันเป็นหมื่นหมื่นพัน โอเค 2,500มาอีกตัวหนึ่ง3,000มา เอาตินวางกี่ตัวแล้วเนี่ย ตัวนี้เขาสองตัวนี้เขาแรงอยู่นะ3ตัว เราวางตัวดีกว่า วางน้องไว้นี่ ออกมาสูงสู้2ตัว มา เสียดายนิดหน่อยนะฮะ วางนี้ไว้ดีกว่า ได้เยอะกว่านะแล้วก็ 7,500 ไม่พอ กูได้สุดท้ายแล้วด้วย เมาส์ไปไหนล่ะ อ๋อเมาส์อยู่นี่ ตรงชินอูอัพไป จัดไปครับจัดเต็มจัดเต็ม ตัวสโลเราไม่ได้เอามาเลยนะ ตีมีตัวสโลป่ะ คนเอาตัวสโลมาเลยครับตัวสโลก็เป็น อะไรนะโดนัทแมน น่าจะใช่นะ นี่ของใครอันนี้เนี่ยเท่โคตรเท่เลย ตัว700เองอะ ทำไมอะ แรงไปเหรอ มันนั่นไปเหรอ เอฟเฟกต์แรงเกินไป หาเมาส์ไม่เจอเลยอ่ะ โอ้ เลือดเลือด หมดครับเรียบร้อยฮะตัวหนึ่ง ขายตรงไปก่อน พอไหม เรียบร้อยครับเก็บไหม เรียบร้อย โอ้โหเยอะมากอ่ะ ขายทรงอีกตัวหนึ่ง ขายพี่ทรงเราไปออกไปนะครับ แล้วก็เอาทรงมาวางครับ มา ถือว่ามัน100,000ว้า ซัดเข้าไปซัดเข้าไป เอามาขายเพิ่มอีกเนี่ย ขายออกมาลูกขายออกมา ขาย Dragon Slayer ออกไป ขายออกไป ขายไป เอา แล้วก็ใครดี มา ช่วยกันยิงครับช่วยกันยิง บอสโดนบอสโดน บอสโดนตบ 9,000 8,000 7,000 เก็บเลยเก็บ เก็บเก็บเรียบร้อยเป็นไงทุกคนผ่าน Legendary มาแล้ว โอ้ยไม่ได้เลย โอ้ยได้ของไม่ดีเลย
ว่าได้อะไรบ้าง
ได้แค่นี้เอง ได้นิดเดียวเอง อ่ะโอเคครับผมผ่าน Legendary มาแล้วก็ ชิวๆครับน้องยังรีเวลไม่เยอะเนาะ เดี๋ยวรอบหน้าจะวางแค่ทรงจินอูธรรมดาพอไหม เดี๋ยวดูก่อนว่ามีวิธีเล่นยังไงแนะนำกันเข้ามานะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกกันด้วยนะ โอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า